โอ้ my god คุณผู้ชม คุณผู้ชมดูตรงนี้ นิกกี้ไมนาช อยากจะให้ผม join group เว้ย ตื่นเต้นจังเลย ว้าว ควลินอแบบ what ว้าว dude มึงหลอกกูเหรอเนี่ย ทำไมมันกลายเป็นร้านขายเสื้อล่ะ ไม่นะคุณผู้ชมกูโดนหลอกแล้วมิกกี้ไมนาจไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกู ว้าว นี่ถือว่า sad มากๆนะครับคุณผู้ชม แต่มีอย่างหนึ่งครับผมที่ทำให้เรานั้นไม่ sad นั่นก็คือเกมนี้ SlipBlox เกมนี้นะครับเป็นเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Fall Guys สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่ไม่รู้ว่า Fall Guys เป็นเกมแนวยังไง ผมอยากจะให้คุณผู้ชมนะครับ เอาหน้าเข้ามาใกล้ๆจอผมแล้วก็ใช้มือนะครับล้วงคอตัวเองแล้วอ้วกออกมาใส่หน้ากูตอนนี้เลย ไม่ใช่ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่ไม่รู้ว่า Fall Guys เป็นเกมแนวยังไง เป็นเกมแนวแบบแข่งขันกันเว้ยเขานะครับจะให้ตัวการ์ตูน player ทั้งหมด 60 คนนะครับแข่งขันกันน่าจะให้เหลือแค่คนเดียวหรือเปล่า แต่สิ่งที่น่าเศร้านะครับนั่นก็คือ Fall Guys เนี่ยเกมนี้มึงต้องเสียเงินเว้ยเกือบ 300 บาท ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่มีเงินนะครับ SlipBlox อาจจะเป็นตัวตอบโจทย์ก็ได้ เพราะว่า เกมนี้ผมได้รับแรงบันดาลใจมาแบบ เกิน 100% นะ ดู ทั้งมินิเกมก็ผมรูปแบบต่างๆนะครับ จะเหมือน Fall Guys หมดเลย เสีย 300 บาทอย่างนั้นเหรอ โอ้โห ไม่ต้องเลย กูมี Roblox อยู่ ซึ่งเกมนี้นะครับ เคยโดนดราม่าไปอยู่รอบนึงเนาะแม่งโดน Roblox แบน <laughs> ข้อหาเหมือนกันเกินไป เดี๋ยวเราจะไปเล่นพร้อมกันนะครับ มาดูกันว่าเกมนี้จะทำให้กูหาย sad จากนิกกี้มินาชได้หรือเปล่าที่มึงหลอกกู What อันนี้คือ Fall Guys เหรอ ตัวละครกูมันไม่ใช่แบบนี้เหรอ เนี่ยแบบเนี้ยมันไม่ใช่แบบนี้เลยจ๊ะ มึงหลอกกูหรือเปล่า Oh my lord SlipBlox มาเล่นกันเลยกูอะเก่งปลากลัวอยู่ละ ทำไมกูมึนวะ มันผลักกันแล้วมันมึนเหรอ กด E อ่ะมันผลักแล้วมึนเสียแม่งไม่มึนกันหมดเลยนี่ จัดไปซ่ากระโดดแม่งมันหล่อเท่อะไรได้ขนาดนี้วะเนี่ย เออ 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 เกมนี้กูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนอกจากเสียงตีนนะผม แล้วเวลาเราตกปุ๊บกูต้องเริ่มเล่นใหม่หมดเลยเหรอ ว้าว เหมือนจริงสุดๆ Oh my god No Oh my god come on man เอาล่ะ ไปปุ๊บ กระโดด แม่รอจริงๆเลยกู เหลือเวลาเท่าไหร่ ไม่ถึง1 นาที ว้ ว Fall Guys ภาคใหม่คุณผู้ชมคุณผู้ชมอย่าลืมเข้ามาเล่นนะครับ เกม free to play ขนาดนี้ ใครๆก็อยากเล่น ว้าว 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 เก่งจริงๆเลย เกมนี้ Fake Door นะครับ มันจะมีประตูปลอมอยู่ มันจะมีประตูบางประตูที่เปิดออก แล้วจะมีบางประตูที่เปิดไม่ออก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรอดูว่าตรงไหนมันเปิดออก โอเค ตรงนี้เปิดออก เราก็ต้องไปตามคนนะครับ <laughs> ตะกี้เหมือนได้ยินเสียงคนตายได้เหรอวะ ไอ้อย่าเบียดนั่นกดผลักทีหนึ่งนี่ปัดโถเอ้ย ถ้าเกิดอยากจะผ่านนะครับ ให้เราก็ผมสุ่มคนไปลองผิดลองถูกก่อนเนาะ เราจะได้ตามหลังเขาไปได้ไง นึกออกปะ ฮึบกระโดด จัดไป ระวังนะระวัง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 โดน ลาวานะโดนลาวากระโดดแม่งไม่เปิดอีกกู ตรงไหนมันเปิดวะ โอเค
It was at this moment that he knew. He
Dead. What เริ่มใหม่ กูก็เลิกเล่นแล้วโอวา <laughs> เกมนี้ มึงทำออกแบบมาได้โทรมาก แทนที่มันจะกระโดดลงไปแล้ว แล้วมันจะเป็นพื้นน่ะ ปรากฏว่ากูกระโดดลงหลุมอ่ะ เกมนี้แม่งกวนส้นตีนว่ะ เนี่ยตายตายไปให้หมด แป๊บหนึ่งนะ เขาบอกว่าถ้าเราซื้อ rank Pro แล้วเนี่ย มันจะมี perk ใช่ไหม เราจะสามารถลดเวลาการผลักได้2วิกูซื้อ มาคารอฟ Zero ถ้าเกิดถามนะครับว่าเกมนี้นั้นทดแทน Fall Guys ได้หรือเปล่า บอกเลยนะว่าไม่ เนาะผมเคยเล่นของแท้อยู่นะครับ แล้วก็ของแท้เนี่ยมันจะเล่นยากกว่านี้นิดนึงเว้ย เพราะว่ามันต้องแข่งขันกันเยอะกว่านี้นะครับ แต่อันนี้นี่ถามว่าเล่นง่ายไหมมันก็เล่นง่ายถ้าเราเล่นบ่อยๆอ่ะ มันก็จะเหมือนคล้ายๆ Tower of Hell หรือเปล่า แต่เป็น Tower of Hell เวอร์ชันที่แบบว่า ต้องแข่งขันกับผู้อื่น Hey guys oh wow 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 oh god oh god เราต้องกระโดดไปตรงไหนวะ ตรงนี้เหรอ เขาทำออกแบบมาได้งงชิบหายเลย เฮ้ยผลัก ไม่ลงไปเหรอวะ พี่มึงอะ เย้ อย่าให้เห็นนะครับ ไอ้เจ้าเสื้อฟ้า กูจะผลักมึงลงบ้างนะ ฮึบ แล้วไงต่อ อันนี้คือผ่านแล้วใช่ไหม ตะกี้นี่เราชนะไหม เราได้แต้มหรือเปล่า เดี๋ยวขอลงมาดูหน่อย เราได้แต้มไหมวะ ยังไม่ทันได้ดูเลยพิซซ่าสกายนะครับ โอ้ยอย่างนี้ใครได้ไปก่อนแม่งก็ได้เปรียบดิวะฮึบผลักแม่งเลย จัดไป ไอ้บล็อกอันนี้ต้องระวังเว้ยเพราะว่ากระโดดปุ๊บมันจะเป็นสีแดงแล้วมันจะล่วงอ่ะเห็นไหมกูล่วงใครที่แม่งกระโดดได้ก่อนมึงโชคดีไปไหนวะ เน็ตเราช้ากว่าชาวบ้านน่ะ คุณผู้ชมต้องเข้าใจเว้ยเน็ตคนไทยใจดีแม่งกระจอกชิบหาย กูนี่อยากจะย้ายไปอยู่อเมริกาเลย เจอเน็ตแบบนี้เข้าไป เล่นเกมอะไรปิงไม่ต่ำกว่า300ทำแบบนี้มันไม่ค่อยจะยุติธรรมเท่าไหร่เนาะ ดูดิคนส่วนใหญ่เขาผ่านกันหมดละ เฮ้ย จริงๆมันควรที่จะเป็นอะไรที่แบบผ่านง่ายๆอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมแต่กูนี่แบบผลักทีนึงแล้วบูลลี่แม่งเลย เนี่ยอันนี้อีกละอันนี้อีกละมาเดี๋ยวกูแก้ตัวเดี๋ยวกูแก้ตัว easy จัดไปจัดไปจัดไป ฮึบกระโดดตรงนี้ตรงนี้ กระโดด เกมนี้แม่งกูไม่ได้ยินเสียงฮาเลยนอกจากเสียงตีนเนี่ย โอ้ยอย่าเบียดกันสิอย่าเบียดผลักทีนึงเลยปะโถเอ้ย นี่ กูเป็นคนแรกเปล่าไม่ใช่คนแรกอ่ะ มันยังมีหลายคนที่ขึ้นมาก่อนกูครับ อะไรของเองเนี่ยฮะจะทำหน้ายิ้มแย้มอย่างนั้นคิดว่าขึ้นมาก่อนแล้วจะหล่อเท่อย่างนั้นเหรอบอกว่าอย่าขอหมอลำนี่ไงล่ะอะไรคุณผู้หญิงจะผลักกันนี่ไงล่ะฮะกลัว VIP นะเว้ย เนี่ยเห็นไหมเน็ตมันช้าขนาดไหนคุณผู้ชมกูจำได้ว่ากูจะผลักผู้หญิงเว้ยแต่กลับกลายเป็นว่ากูผลักเจ้าหมอนี่แทนดื้อบอกตามตรงนะครับ rank Pro ก็ผมไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ rank Pro เหมือนกับว่าเป็นการตราหน้าว่ากูนั้นเทพทูจริงๆแล้วกูไม่ได้โปรหรอกกูเล่นกระจอกแต่ว่ากูมีเงินซื้อ game pass เฉยๆนี่ถือว่าเป็นจุดหมายของเกมนี้นะครับ epic มากๆห้ามผลักกู เย้เฮ้ยกูได้คนแรก กูนึกว่าแม่งมีคนกระโดดได้ก่อนกูโอ้ คชาวินแรกอะ สุดยอดมากเลยคุณผู้ชมครับเป็นไงกูอะโปรสมชื่อ นี่เกมจริงที่ผมซื้อมาเล่นนะครับผมยังไม่เคย win เลยเว้ยเพราะว่ามัน60คนไงแล้วเราแม่งแพ้คนอื่นเขาตลอดอย่างเงี้ยเกมนี้มันไม่ใช่แนวเราซะเท่าไหร่เนาะทำไมกูต้องเกิดด้านหลังตลอดวะอันนี้ถือว่ายากนะครับเป็นอันที่กูไม่ผ่านอ่ะผลักทีนึงนะแบบโถ่เอ้ยเป็นไงล่ะโดนไปเดไอ้ตูด เอาละกระโดดนี่ คราวนี้กูต้องห้ามเบ้าละ แบบนี้ถือว่ายากแบบนี้ถือว่ายากไอ้ใบพัดบ้านี่แม่ง มันชอบทำให้กูตกอ่ะ โอเค โอเค please please ให้กูผ่านเถอะถึงแม้ว่ากูจะไม่ใช่คนแรกแต่กูก็อยากจะผ่าน นะมันถือว่ายากเลยล่ะยากเลย แยกกันไปคนละอันแล้วกัน ชึบ มึงจะกระโดดสีแดง oh my god dude dude คุณผู้ชมครับถ้าเกิดคุณผู้ชมครับผมมีเลขที่บ้านเขาในชีวิตจริงคุณผู้ชมอย่าลืมจะส่งมาให้ผมด้วยนะครับ คือแบบอยากจะไปเยี่ยมบ้านอย่างเงี้ยอยากจะ ทักทายเขาเอ้ยเพื่อนเป็นไงสบายดีหรือเปล่าแล้วก็ ง่วงเขาสักทีนึงเนาะ กูไม่สนชัยชนะแล้วเว้ยกูผลักคน <laughs> นั่นแหละลงไปลงไปผลักทีนึงอะโถเอ้ย สุดยอดมากผลักทีนึงคุณผู้หญิง เฮ้ยอันนี้มินิเกมใหม่เว้ย โอ้ให้เราเอาชีวิตรอด อยู่บน spin ตรงนี้เหรอ spin wheel yes โอเคผลักกันทีนึงงั้นสุดยอดแม่งมีคนกิ้งตกไปแล้วผลักกันทีนึง <laughs> จะตก no no please อุ้ยแม่งยากกว่าที่กูคิด no please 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 ทำไมตรงนี้แม่งยากจังเลย please no ไอ้กำแพงบ้า my god กำแพงสุดมัน อย่านะจ๊ะ เฮ้ย no นี่แน่ <laughs> ผมผลักเขาลงล่องเลยอะ โอ้โอ้ god คือให้เราเอาชีวิตรอดจนกว่าเวลาจะหมดหรือเปล่า นะครับอันนี้ไม่แน่ใจแต่ของผมผมว่าผมสามารถเอาชีวิตรอดได้อยู่มั้ง ดูดิ เฮ้ยอะไรเพื่อนนายจะทำอะไรเรานายจะผลักเราอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวเราผลักนายนะเว้ยห้ามผลัก แต่ผลไม้ได้นะจ๊ะ หมดเวลาใช่ไหม ผมชนะเปล่าวะ ทำไมมันไม่มี scoreboard พุ่งขึ้นมา มันแค่บอกกูว่ากูชนะรอบเดียว อันนี้อีกแล้วกูต้องแก้มือกูต้องแก้มือไอ้ใบพัดเนี่ยแหละครับผมไม่เคยชนะเลยเว้ยอย่างน้อยๆให้เรากระโดดผ่านเข้าไปก็ยังดี เนาะ ผมอยากจะเอาชนะ map นี้มากๆใครผลักกู อย่าให้รู้เน็ตแม่งยิ่งแหลกๆอยู่เนี่ย Oh my god นี่ไงล่ะ <laughs> ผลักเขาลงล่องแม่งเลยอะ นี่แหละจังหวะนี่แหละฮึบชึบฮึบชึบฮึบชึบ เอาละโว้ย ก็ชาใจเย็นๆนะเราต้องรออะรอสีเขียวอะเรากระโดดไปหลายๆคนไม่ได้ครับมันจะแย่งกันอะ โอเคเรากระโดดไปก่อนนะ สวย จังหวะสุดท้ายแล้ว